สวัสดีครับเพื่อนๆเมืองไทยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนร้านสวัสดี by the Sea นะครับ 11 โมงนะฮะ เราเพิ่งจะเริ่มเปิดลูกค้าเพิ่งมาชุดแรก นะครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านนะฮะ เราจะเห็นทิวทัศน์ นะฮะเกือบ 360 องศา นะฮะท่านนั่งโต๊ะไหนท่านก็จะเห็นเกือบหมด นะฮะนี่ครับวิวทิวทัศน์ บรรยากาศชายทะเล นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้ท่านได้เห็นหมดเลยนะครับนี่ฮะ ไม่ว่าท่านจะนั่ง ส่วนไหนของบนโต๊ะ ในร้านอาหารนะฮะ ชมรับประทานอาหารด้วย นะฮะแล้วก็ชมบรรยากาศ นะฮะดูการเล่นวอลเลย์บอลนะฮะ ดู นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันนะฮะ ได้ชมกันอย่าง มีความสุขนะฮะร้านขายดีมากครับ นะครับ นะฮะ นี่ครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนนะฮะเห็นหมดนะครับ นะ ผมมงคลครับนี่ครับ ร้านสวัสดี by the Sea นะครับ น้องสาวผมเป็นเจ้าของร้านนะครับครับ ครับ มีครอบครัว นะฮะ เนี่ยมุมนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ นะรอบ สวยงามนะครับนะฮะ สวนสนุกนะเห็นไกลๆฮะ นะครับ นะฮะ
เพราะว่าแม่เขาพ่อเมื่อก่อนเขาอยู่ในไต้หวันก็ถึงได้ถามก้อยว่าอ้าวเพื่อนของยูอยู่ไต้หวันมาก่อนก็แน่นอนแล้วล่ะว่า
นะฮะร้านสวัสดี by the Sea สวยงามสุดๆเลยนะครับ ครับ นะสวัสดีครับผมมงคลครับสวัสดีครับ